เส้นทางการเดินทางต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเดินทางไปที่จุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับเขาเอิ้นว่าจุดตรงนี้นี่เป็นสะดือของแม่น้ำโขงเลยนะฮะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ บริเวณวัด อาหงนะครับวัดอาหงนี่ก็ถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่นะครับเป็นวัดป่าและก็มีความเก่าแก่มากๆเลยนะฮะหลายปีแล้วนะครับผมเห็นตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นแล้ววัดอาหงนะครับก็จะมี จุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับอยู่นั่นแหละนะฮะลึกประมาณสามร้อยเมตรเมื่อหน้าฝนนะครับหน้าฝนนี่อยู่ประมาณสามร้อยเมตรเลย อันนี้เขาก่อสร้างสะพานนะครับถนนกำลังทำเพราะว่าขยายถนนครับขยายถนนไปสองกับสองเลยเพราะว่าในอนาคตนี้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า ถือกำเนิดขึ้นเมื่อใดถนนเส้นนี้จะกลายเป็นถนนเส้นหลักของประเทศไทยอีกเส้นหนึ่งครับ ก็ดีใจนำกับเจ้าบึงกาฬนะครับที่จะได้สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเลยนะครับจะได้ใช้สะพานใกล้ๆนะครับไม่ต้องไปขี่ไกล ปะเดี๋ยวผมจะต้องไปที่วัดป่าอาหงนะครับวัดอาหง ก็เลยบึงกาฬมาประมาณยี่สิบกิโลนะครับประมาณเกือบยี่สิบโลพุ่นแหละนะฮะ มาถึงแล้วครับวัดอาหงนะครับวัดอาหงเลี้ยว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  วัดอาหงนะครับ จากบึงกาฬมาประมาณเกือบยี่สิบกิโลนะครับสิบเก้ากิโล เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนครับ สำหรับวันนี้ผมมาในวันพุธนะครับก็จะเห็นคนน้อยเนี่ยจักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวันทำงานส่วนมากเขาจะมาที่นี่เขาจะมาช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับ ก็จะเห็น ประดับประดาธงนะฮะอาเซียนนะครับอันนี้เป็น มาเลอินโดอันนี้น่าจะเป็นบรูไน สิงคโปร์เวียดนาม กัมพูชา นะฮะไทยฟิลิปปินส์ลาวนะครับเป็นธงอาเซียนนะครับตรงไปทางพุ้นนะครับจะเป็นวัดนะฮะวัดของทางสปปลาวนะฮะ วัดของทางสปปลาวตอนนี้ปริมาณน้ำน้อยนะครับจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงก็อยู่ต่อหน้าผมนี่แหละนะครับลึกประมาณเอ่อสามร้อยเมตรในหน้าน้ำหลากนะครับด้านหน้านี่เป็นภูเขาควายน่าจะภูเขาควายนะฮะ นี่แหละครับสะดือแม่น้ำโขงที่วัดอาหงนะครับวัดอาหงนี่เป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งด้วยกันนะครับต้องเข้าไปด้านในนะครับจะเป็นเห็นเป็นรูปหินนะครับแล้วก็มาเบิ่งวิวบรรยากาศเอ่อฝั่งสปปลาวนะครับจะเห็นภูเขาควาย งดงามมากๆเลยนะครับเรียงรายสลับซับซ้อน อันนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับ ของ ของแม่น้ำโขงเลยก็ว่าได้นะครับลึกเมื่อน้ำลากนี่ประมาณสามร้อย เมตรสามร้อยเมตรเลยพูดละนะครับแล้วก็จะมีลักษณะกระแสน้ำหมุนวนนะฮะกระแสน้ำหมุนวนเพราะว่าเป็นจุดที่ลึกนะฮะ โอเคครับผมต้องออกจากวัดอาหงนะครับผมจะเดินทางเข้าไปที่ตัวเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ อันดับแรกเลยสิไปเบื้องด้านนะครับด่านที่ผมข้ามประจำ เขายังมีคนข้ามบอหรือว่าเขาปิดไปเลย นะฮะไปเดินทางออกจากวัดอาหงนะครับท่านที่ต้องการมาท่องเที่ยวที่วัดอาหงมาไหว้พระนะครับแล้วก็มาเบิ่งจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงก็เรียนเชิญได้เลยนะครับออกจากจังหวัดบึงกาฬประมาณเกือบยี่สิบกิโลวัดอาหงครับ ผมต้องออกเดินทางต่อนะฮะ อ่ะผมกำลังจะไปด้านครับไปเบิ้งดูเปิดอยู่บ่ จุดผ่านแดนนะครับ จังหวัดบึงกาฬบ่ได้มาดนครับโอ้โหขึ้นฮอดเด้ มือใดเปิดเนาะนะครับรู้สึกว่าเงียบเหงาเหลือเกินนี่ ปกติที่ผมมาข้ามสปลาวดุที่สุดก็คือด้านบึงกาฬนี่แหละครับผมก็จะมาฝากรถไว้ด้านขวามือนี่นะครับปกติปัจจุบันก็ปิดสนิทเลย นะฮะปิดสนิทเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดฝากรถนะครับจุดจอดรถ ด่าน ศุลกากรบึงกาฬ ขี่เข้าไปเบิ้งได้บ่เนาะได้อยู่หรอกเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปนะพี่ดีกว่า ถึงแล้วไปเบิ้งดูเปิดอยู่บ่ <laughs> เงียบเหงาเลยครับเนี่ย โอ้โหบ่ได้มาดนครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางพุ่นเป็นเมืองปักสั้นครับ ปิดสนิทเลยครับนี่แหละครับด้านครับ ปิดสนิทเลย ปกติก็จะมาขึ้นเรือมั่งนี้ ปกติจะขึ้นขึ้นเรือมั่งนี้แหละครับ แต่ตอนนี้ด่านปิดครับด่านปิด ขึ้นเรือมองนี้แล้วก็ไหลไปพูนครับไปขึ้นท่าเรือปากสั้นที่มองบุญครับ แต่ตอนนี้ก็ถือได้ว่า เงียบมากเลยครับ มองพุ่นเป็นดอน โอ้นี่แหละครับด่านครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ผม เอ่อข้ามลาวดูๆกับมองนี่ละ สิได้เด้บ่ได้มานะครับเจ้าหน้าที่กับบ่อยู่จักคน กะ ได้แต่มาซ่องเบิ่งนะครับ ด่านตรวจคนเข้าเมือง เสร็จแล้วกะผมกะ โอ้ยขึ้นฮอดเด้นะครับขึ้นฮอดหลายเลยนะฮะผมก็ย่างลงนะครับผมเทิบมุกจักรยานลงนี่กับแบะลงไปอันนี้เป็นจุดสไลด์ของครับสไลด์ ของลงนี่แหละ ปัจจุบันนี้กะ พังแล้วครับเรียบร้อยแล้วพอบ่ได้ใช้งานดนนะฮะ เป็นปีนึงห่างไปปีนึงก็ล้างเลยเรือก็จอดนั่นแหละครับ จักไซได้บ่บุ บ่ได้สตาร์ทดนน่าจะมีคนมาสตาร์ทอยู่หรอกนะฮะ บึงกาฬนะครับ โอ้บ่ได้มาดนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยถ้าผมเดินทางเข้ามาจากลาวกันนี้ครับขึ้นมองนี่แหละฮะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยด่านพรมแดนท่าเรืออันนั้นขาออกครับลงไป ลงเรือข้ามข้ามไปโซปอลาวนะฮะแต่ตอนนี้ด่านปิดครับ sorry นะฮะก็ได้แต่มาเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ให้หวนคิดถึงนะฮะ มื้อใดด่านจะเปิดเนาะนะครับโควิดจะหนีไปสักที่นะฮะผมจะได้มาข้ามจุดมองนี่แหละแต่ถ้าสะพานเสร็จกับไปข้ามสะพานเลยนะฮะ ถือว่าเงียบเหงามากๆนะครับโอ้ย พุ่นครับ เมืองปากซันนะฮะเมืองปากซันตรงข้ามทางพุ้นไปทางพุ้นก็เป็นบึงกาฬ เยื้องๆกันเนาะ เมืองปากซันนะฮะ เอา ผมก็ได้สำนี้แหละครับมาซ่องเบิ้งมาจอบเบิ้งมาแอบดูนะครับว่าด่านเปิดไหมสุดท้ายนะครับอยู่ที่ด่านแล้วครับด้านหลังผมนี่ด่านครับ ปิดครับ <laughs> ปิดสนิทเลยนะครับ ไม่มีใครเลย เงียบเหงาจริงๆ เงียบอีหลีครับ ฮ่า ถ้าว่ายน้ำข้ามนี่ผมว่านี่ต้อง หลายชั่วโมงแน่นอนนะฮะเป็นชั่วโมงละ แต่สิว่ายน้ำข้ามมาอย่าง <laughs> เรือก็มีนะครับแต่ช่วงนี้เอาไว้ให้โควิด หายซะก่อนนะครับ วัคซีนเฮาก็ได้แล้วอดใจอีกนิดนึงนะครับน่าจะใกล้ๆแล้วล่ะนะครับใกล้ๆแล้วล่ะภายในปีนี้แหละวะผมวะภายในภายในปีนี้บ่ปีนี้กับปีหน้า <laughs> โอเคครับนี่แหละครับด้านบึงกาฬนะครับผมมากะเงียบสงบเลยนะครับกะบ่มีคน เจ้าหน้าที่กะบ่มีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างหยุดการทำงาน ไปเบิดเลยนะฮะ ป่ะเดี๋ยวผมจะได้ผมเอ่อต้องออกไปหาอะไรกินก่อนตั้งแต่เช้าผมเดินทางมาจนฮอดบ่ายโมงนะครับผมยังบ่ได้แตะเข้าเช้าเลยนะฮะนี่แหละครับถ้าเกิดว่าผมได้ออกเดินทางเมื่อใดนี่เข้านี่ผมแทบจะไม่ได้กินรวด <laughs> ถ้าบ่ได้เดินทางกะกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนครับ โอนขึ้นโอนขึ้นกับพ่อจังซี่แหละนะฮะแต่ถ้าได้ด้านเปิดเมื่อใดนะครับรับรองว่าเอ่อ หุ่นจะเฟิร์มคือเก่า <laughs> เพิ่นว่าได้โอเคครับ มาฮอดแล้วครับนี่แหละครับรอยแรงแกงใต้ผมมากินร้านนี้ประจำครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่านะฮะไปเบิ่งดูว่ายังเหลือยังแน่ช่วงนี้ก็ประมาณสี่บ่ายสองแล้วนะครับจักสิเหลือยังให้กินบ่นะฮะ อ่ะมากินข้าวด้วยกันเด้อเดี๋ยวผมลงไปกินข้าวกันครับไปเบิ่งก่อนว่ามีอย่างกินแน่เดี๋ยวผมเบิ่งกินเสร็จผมจะพาไปเลาะริมโขงนะครับบริเวณจุดชมวิวภายในจังหวัดบึงกาฬนะฮะเบิ่งเมืองปากซันโอเคเดี๋ยวลงรถกันครับ ไปดูกันมีอะไรมั่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นอาหารใต้เนาะ แกงใต้อันนี้ปลานิลโอ้ลมแรงลมแรงเดี๋ยวเข้าไปครับ เอาไปดูกันก่อนนะครับสวัสดีนะครับนี่เจ้าของร้านสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานคลิปก่อนผมก็มามากินนะนี่เป็นเป็นที่ผม หาร้านอร่อยอร่อยกินนะฮะตัวนี้จะเป็น
ปลาดุกผัดเผ็ด
ปลาดุกผัดเผ็ดนะ ปลาดุกผัดเผ็ด
อันนี้ก็จะเป็นมัสมั่น
น่ากินอันนี้อะไรครับ
มัสมั่นหมู
โอ้นี่มัสมั่นหมูนะฮะ มัสมั่นหมูอ่ะอันนี้อะไรฮะเนี่ยอันนี้
อันนี้จะเป็นพะแนงค่ะพะแนงหมูเป็นไก่
พะแนงนะ อันนี้ก็เป็นไก่นะ คั่วกลิ้งป่ะเนี่ยนี่ใช่คั่วกลิ้งป่ะเนี่ย
ไตปลาคั่วกลิ้งค่ะเนี่ยค่ะคั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งครับอืม น่ากินครับอันนี้แกงคั่วหมู
แกงคั่วพริกกระดูกอ่อน
คั่วพริกกระดูกอ่อนนะครับ
หนูเข้าไปดูพี่อยู่นะ
แล้วครับโอ้ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ชอบคลิปตอนไปนาคาถ้ำนาคา
โอ้ทำนาคาใช่ไหมครับโอเคงั้นผมเอาอ่าอ่านี่ครับ
ค่ะ
คั่วกลิ้งครับคั่วกลิ้งเอาคั่วกลิ้งหนึ่งนะฮะ คั่วกลิ้งหนึ่งแล้วก็เอา เอาปลาดุกนะผมชอบกินปลาดุกนะปลาดุกหนึ่ง มาคนเดียวครับวันนี้ขอสองอย่างพอนะฮะใส่
ได้เลยนะ
ไม่ต้องราดครับไม่ต้องราดเอ่อใส่แยกแยกแยกถ้วยผมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูด้านหน้าก่อนนะครับนี่แหละครับรอยแรงแกงใต้นะครับวันนี้ผมมาฝากท้องไว้ที่นี่ประจำถ้าเกิดว่าผมเดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
มาคนเดียวเอาถ้วยเล็กเนาะ
เอาถ้วยเล็กก็ได้ครับถ้วยเล็กคนเดียวครับเดี๋ยวจะกินไม่หมดนะฮะ
ยิ่งนะคะ
คั่วกลิ้งกับปลาดุกนั่นแหละฮะปลาดุกนั่นแหละฮะ มากินนี่นะครับรอยแรงแกงใต้ search ใน Google Map ก็เจอนะครับ search ในเพจก็ได้รอยแรงแกงใต้นะครับจังหวัดบึงกาฬเป็นร้านประจำของผมเลยนะฮะ มากินน้ำกันครับมากินด้วยกันเด้ออันนี้เป็นต้มนะครับเป็นซุปเป็นซุปอย่างเดียวร้อนๆเลยนะครับผมคิดว่าตอนแรกมาฮอดเรา ร้านจะกลับข้าวหมดไม่หมดเนาะยังเหลืออยู่โอเคโอเคครับนี่เป็นคั่วกลิ้งนะครับเป็นคั่วกลิ้งแล้วก็ปลาดุกนะฮะปลาดุก ผัดปลาดุกที่ผมมากก็คือนี่ครับเคยครับเคยตัวนี้เป็นเคยนะฮะเป็นน้ำพริกกะปิสูตรสุราษฎร์นะครับสูตรสุราษฎร์รับประกันความอร่อยแน่นอนนะครับมาชิมดูก่อน อืม ชาติยังเหมือนเดิมนะครับอร่อยอร่อย คั่วกลิ้งเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้เลยนะฮะยิ่งสุราษฎร์นี้เครื่องแกงนี่เพิ่นร้านนี้เอาเครื่องแกงมาจากสุราษฎร์รสชาติมันถึงได้แบบกลมกล่อมนะครับเผ็ดร้อนนะครับเครื่องเทศถึงนะฮะลองมาชิมเบิ้งครับร่อยแรงแกงใต้ยังมีหลายแกง วันนี้ผมกินแค่สามครับ อาจจะไม่หมดนะอาจจะไม่หมดนะครับโอเค อันนี้เป็นเคยครับเป็นเคยน้ำพริกกะปิที่นี่เป็นเคยนะครับเคยกับกุ้งอะไรฮะ กุ้งตัวเล็กๆนะครับแล้วก็เอามาบด อืม หอม หอมมากเคยเนี่ย เคยหอมนะครับเคยหอมมากเลย ว่าเป็นเคยแท้ อ่าหมดแล้วครับนี่ครับผมได้กลับบ้านนะครับเป็นแกงไตปลานะแกงไตปลากับคั่วกิ้งนะครับหมูแซ่บแน่นอนนะครับลองมาชิมดูนะครับร่อยแรงแกงใต้นะฮะ ร่อยแรงแกงใต้นะครับไป เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเอ่อ ที่ริมโขงก่อนครับไปจุดชมวิวจังหวัดบึงกาฬนะฮะไปเบิ้งไปเบิ้งบรรยากาศนะครับเบิ้งบรรยากาศเมืองปากซันนะฮะเดี๋ยวผมเก็บของก่อนเนอะ ไป ไปเดี๋ยวไปริมโขงครับ ร้อนครับ ร้อนใครว่าหนาวครับ ความหนาวหายไปแล้วนะครับที่เหลือก็เหลือแต่ความร้อนนะครับตอนนี้ผมต้องไปสู้กับความร้อนนี่ครับ กินข้าวอิ่มแล้วมันก็ง่วงนอนเดี๋ยวก่อนง่วงนอนนะครับไปเลาะริมโขงดูก่อนนะครับ ที่นี่จังหวัดบึงกาฬซ้ายครับ เป็นจังหวัดน่าอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ และก็มีพรมแดนติดกับสปป.ลาว เมืองปากซันแขวงบริคำไซนะฮะ กับผมมาบ่อยครับจังหวัดนี้ครับจังหวัดนี้ผมมาบ่อยมากถ้าด่านเปิดนี่โอ้ผมแห้งมา คู่เดือนนะรถครับมาทุกเดือนเลยนะฮะ สุดเขตแดนอีสานเหนือ บึงกาฬปากซันนะครับที่มีป้ายตรงนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปจอดทางพุ้นครับไปเบิ้งเมืองปากสั้นใกล้ๆกันดีกว่านะฮะ เอ๊รู้สึกว่าดอนจะหลายมากๆเลยนะครับเป็นดอน เป็นดอนบอกเขาเอิญเป็นดอนนะฮะเดี๋ยวผมหามองจอดนะครับ หญ้าครับทุ่งหญ้านะครับทุ่งหญ้าขึ้นมาแทนแม่น้ำโขงครับทุ่งหญ้าขึ้นมาแทนแม่น้ำโขงก็แสดงว่าแม่น้ำโขงนี้ ลดระดับลงเยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นดอน กลายเป็นดอนเลย แล้วก็ทางฝั่งพุ้นนะครับจะมี ชาวบ้านนะครับไปเอ็ดเกษตรนะครับริมแม่น้ำโขงปลูกพวกข้าวโพดปลูกพวกผักนี่แหละครับเอาไปขายตลาดนะฮะ ทางพุ้นนะครับเป็น เมืองปากสั้นนะครับผมเคยปั่นจักรยานเล่นอยู่แถวนั้นอยู่ครับเป็นคล้ายๆกับ ถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับเป็น วัยรุ่นวัยรุ่นเขาจะมานั่งกินตำมักฮงปิ้งย่างกันอยู่ฝั่งพุ้นนะฮะ และแล้วผมก็มาถึงสักทีปากสั้นนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปากสั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนึงครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บึงกาฬครับมาสองทางเลยนะครับแต่ก็ยังอยู่ฝั่งไทยอยู่ เฮ้ยแดดร้อนแท้นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณหลักกิโลที่ศูนย์ของทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ นครพนมเดินทางไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดฮานอยก็มีหกห้าสี่นะครับ อันนี้เป็นถ้ำนาคานะครับไปเบิ่งในคลิปผมได้นะครับ บึงกาฬนะครับสุดเขตชายแดน ไทยนะครับ อีสานเหนือ เฮ้ยสุดแต่ข้ามบ่ได้เนาะกสิดาอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับบริเวณริมโขงถึงแม้น้ำโขงจะแห้งแห้งไปหลายเติบเลยนะครับนี่เห็นแต่ดอนนะครับนี่ดอนมองนี้นี่ชาวบ้านเอ่อเอ็ดเกษตรทั้งใต้อยู่ครับปุผักปุ ยังกินทั้งใต้ แมคโครกับขุดทางพ้นสูบทรายครับสูบทราย ดอนมันหลายครับทรายหลายก็เลยต้องสูบในจังน้อย ให้เบิ่งบรรยากาศครับที่เห็นหญ้าหลายๆนี่นะครับอันนี้คือเวลาเวลาน้ำแรงนะครับน้ำแห้งก็จะเจอหญ้าสิละเต็มอยู่นะครับ อ่ะนี่แหละครับจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านใดที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ช่วงนี้ยังเงียบอยู่โควิดนะครับ ไปเที่ยวทางอื่นก็ได้นะครับเที่ยวหินสามวาฬเที่ยวถ้ำนาคานะครับหินสามวาฬนี่ก็บอกไว้ก่อนว่าสวยงามมากๆเลยนะครับอยู่อุทยานภูสิงห์นะฮะผมไปมาแล้วนะครับ นี่ฮะจะไปยืนถ่ายรูปกันแถวๆนี้แหละคล้ายๆป่าวานมากเลยครับคล้ายๆป่าวานแต่ผมว่าคล้ายๆสามมือนะครับนิ้วคล้ายๆนิ้ว คล้ายๆนิ้ว แต่เบิ้งแล้วคือป่าวาน โอเคครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เดินทางมากับผมนะครับมื้อนี้นะฮะที่บึงกาฬนะครับมาเบิ่งมาเบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวมาเบิ่งเอ่อด่านว่าเปิดหรือยังป้ากับบ่เปิดนะครับสุดท้ายผมกับพามาเบิ่งนี่แหละครับบรรยากาศ บึงกาฬนะครับเงียบสงบดีมากๆเลยนะครับซ้ายมือนะครับจะเป็นเอ่อร้านหนังกินนะครับเป็นโรงแรมร้านหนังกินเดินเล่นนะครับเป็นถนนคนเดินยามกลางคืนมาได้ครับ ผมต้องขอตัวเดินทางกลับดีกว่านะครับขอบคุณหลายครับที่ตามรับชมผู้ดำ Adventure นะครับ สวัสดีครับ ฮ้อน โอ้ย